ฉันเป็นคนที่ต้องประสานงาน แล้วก็สั่งให้คนทำพวกนี้ขึ้นมาให้หมด เพื่อเตรียมต้อนรับคุณเป๊ก แต่สุดท้าย ฉันก็ต้องสั่งให้ทิ้งหมดเลย เพราะเราถูกแคนเซิล
เอาว่าผมขอโทษ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปกติผมก็ตรวจสอบคนที่มาพักอย่างละเอียดโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงแบบนี้ไม่มีทางพลาด
แต่ตอนนี้คุณพลาด แล้วไม่ใช่แค่เสียลูกค้านะ แต่เราเสียโอกาสที่จะโปรโมทโรงแรมของเรา เพราะถ้าคุณเป๊กมาพักที่โรงแรมของเรา ยังไงมันก็ต้องเป็นข่าว และไหนจะแฟนคลับทั้งเอเชีย คุณทำพังทุกอย่างเลยนะ
ผมว่า
ฉันกับคุณพ่อตัดสินใจแล้ว เพื่อไม่ให้ใครว่าว่าฉันลำเอียงที่คุณทำงานพลาด แล้วก็ฉันไม่ทำอะไรเลย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณต้องย้ายไปดูแลโรงแรมสาขาอื่น